สวัสดีคุณผู้ชมนะครับกับรายการเมาส์มอยเกมตามใจฉันนะครับผมวันนี้ก็จะมาพูดถึงเกมที่ชื่อว่า 機動戦士ガンダム u.C. engage หรือขอเรียกว่า gundam u.C. engage ละกันนะครับผมก็วันที่ผมถ่ายทำคลิปนี้เพิ่งออกมาให้โหลดสดๆร้อนๆเลยนะครับผมถามว่าเกมนี้เป็นเกมอะไรเนาะมันคือเกมมือถือซีรีส์กันดั้มเกมใหม่ล่าสุดแต่ว่าจะเป็นแนว RTS นะครับผมอ่าซึ่งเราจะมาพูดถึงกันว่าหลังจากที่ผมเล่นตัวเกมนี้เป็นอย่างไรเราไปฟังกันเลยนะครับ สำหรับการเล่นโดยเบื้องต้นนะครับเราจะมาพูดถึงการจัดกองกำลังนะครับก่อนที่เราจะเข้าฉากนะครับคุณผู้ชมก็ต้องจัดกองกำลังด้วยคุณผู้ชมเอาหุ่นกับนักบินเข้าไปใส่แต่ว่ามันจะมีข้อเสียอยู่นิดนึงก็คือในเรื่องของการกาชานะครับผมซึ่งถ้าคุณผู้ชมไปกดกาชานะครับคุณผู้ชมฟังตรงนี้ให้ดีและ คุณผู้ชมฟังไม่ผิดด้วยนะครับจะบอกว่าการกาชาเนี่ยมีข้อเสียคือมันจะแยกกาชาเลยครับว่าเป็นการกาชาหุ่นแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือเป็นการกาชานักบินอะไรประมาณนี้นะครับนี่ฮะมันจะเป็นข้อเสียเลยเนี่ยมันแยกจริงๆคุณผู้ชมโอเคเนี่ยฮะ ในส่วนของการจัดกองกำลังนะครับผมจะบอกคุณผู้ชมว่าหุ่นบางตัวนี่คืออย่างเช่นสมมุติว่าคุณผู้ชมลุยไปยังฉากอวกาศแต่ว่าคุณผู้ชมใส่หุ่นที่มันเน้นแบบว่า อ่าเป็นเป็น mobile suit ของภาคพื้นดินอยู่แล้วถ้าคุณผู้ชมใส่ mobile suit ลงไปนะครับในฉากอวกาศ จะเกิดปัญหาตรงที่ว่าหุ่นที่ใช้ในภาคพื้นดินไม่สามารถออกรบในฉากอวกาศได้นะครับตรงนี้คุณผู้ชมต้องระวังไว้ด้วยนะครับผมโอเค เกมนี้มันจะมีในเรื่องของการ power up ด้วยครับผมมันจะมีการ power up ตัว mobile suit แล้วก็ power up ตัวนักบินด้วยนะครับ ในส่วนของเนื้อเรื่องเกมนี้นะครับก็ส่วนใหญ่มันจะเป็นเนื้อเรื่องที่อยู่ในยุค ยู ซี ทั้งหมดเลยครับผมก็ตามชื่อเลยครับ คิโดเซนชิกันดั้ม u.c. engage เนี่ยมันจะเน้นไปที่กันดั้มในโลก ยู ซี ล้วนๆเลยตั้งแต่ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด ยันถึง G Reconquista นี่แหละครับ สมมุติว่าพอคุณผู้ชมเลือกไปที่ยุคปีนั้นๆนะครับผมแล้วทีนี้มันก็จะมีเนื้อเรื่องกันดั้มโผล่มาทีนี้ถ้าคุณผู้ชมเข้าไปที่เนื้อเรื่องกันดั้มนั้นๆปุ๊บนะครับมันก็จะมีแบบว่าให้คุณผู้ชมดู movie แต่ว่าดู movie นี่ไม่ใช่หมายถึงดูอนิเมะนะครับแต่มันจะเป็นการแบบเขาเรียกกันดีอะ มี movie ประกอบแล้วก็เป็นการเล่าเรื่องว่าเนื้อเรื่องราวนี้มันกำลังเกิดอะไรขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ มาถึงในเรื่องของฉากต่อสู้นะครับผมก่อนที่เราจะเข้าฉากต่อสู้เนี่ยเราสามารถจัดกองกำลังได้อีกครั้งแต่ทีนี้การเข้าฉากเนี่ยมันจะมีบอกอย่างนี้ครับว่าหุ่นตัวไหนเนี่ยเหมาะที่จะไปสู้ได้อย่างเช่นกรณีนี้ผมจัดกองกำลังอย่างนี้ถ้าหากว่าหุ่นตัวนั้นเนี่ยมีสีฟ้าที่อยู่ขวาบนนะครับนั่นแปลว่าถ้าคุณผู้ชมเอาหุ่นตัวนี้ลงไปนะครับจะโดน ศัตรูเล่นงานแบบย่อยยับแน่นอน เพราะว่ามันคนละธาตุกัน แต่ว่าถ้าหุ่นตัวไหนที่เราเอาลงนะครับ มันขึ้นสีแดงที่ซ้ายบนแสดงว่าเราสามารถไปต่อกร กับอีกฝ่ายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอีกฝ่ายเนี่ยมันจะแพ้ทางของหุ่นฝ่ายเราประมาณนี้ครับผม แต่แล้วทีนี้คุณผู้ชมก็กดไปลุยเลยจ้า แค่นี้แหละครับ พอคุณผู้ชมเข้ามาที่ฉากสนามรบแล้ว คุณผู้ชมก็สามารถจัดตำแหน่งได้นะครับ พอจัดตำแหน่งที่เราต้องการแล้ว คุณผู้ชมก็กดที่ขวาล่างครับ ซึ่งเราจะเข้าสู่การเล่นจริง ๆ แล้วนะครับ คือเกมนี้จะบอกคุณผู้ชมว่ามันจะเป็นแนว RTS ครับผม เนี่ย ถ้าคุณผู้ชมมองไม่เห็นว่ามันยิงอย่างไร เราก็สามารถกดซูม กดซูมได้นะครับ แต่ตอนนี้มันเข้าเนื้อเรื่องอันนี้ฮะ คุณผู้ชมสามารถกดซูมว่าจะไปดูที่หุ่นตัวใดกำลังต่อสู้อยู่อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็คุณผู้ชมสามารถใช้ skill ของหุ่นนั้นๆ ได้ ถ้าหากว่าเกจของ อี เอ็กซ์ skill มันเต็มนะครับ พอใช้ปุ๊บเนี่ย ก็จะเป็นการใช้ skill ประจำหุ่นจัดการศัตรูได้เลยอะไรประมาณนี้ครับ อ่าเอาเป็นว่าประมาณนี้ละกันคือ ตอนนี้แต่ละตัวมันเทพๆมันก็เลยจบเร็วนะครับ อ่าโอเคเนี่ยฮะ พอจบเกมปุ๊บนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้เลยครับ ชนะละ แล้วก็ จะตัดกลับมาที่หน้าจอแบบนี้ฮะ นี่ฮะก็จะบอก เอ็ม วี พี ว่า ใครเป็นคนจัดการศัตรูได้เยอะที่สุดในฉากนั้นๆเนาะแล้วก็ได้ค่า อี เอ็กซ์ พี กับไอ้นี่มาฮะอ่าประมาณนี้ละกันครับผม โอเค นี่คือระบบของเกม Gundam Engage ที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมนะครับผม เราจะมารีวิวหลังเล่นโดยสังเขปกันเลยนะครับ ก็เบื้องต้นเอาเรื่องของฉากสนามรบก่อน ผมคิดว่าหลังจากที่คุณผู้ชมเข้าฉากสนามรบแล้วก็วางตำแหน่งละ จากนี้คือเฮ้ยมันเลยเว้ยเหมือนหลับเหมือนกับว่าเรากำลังดูหนังแอคชั่นไปเลยอะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่าต้องระวังนิดนึงคือไม่ใช่ดูเพลินๆนะ อย่าลืมดูที่ เอช พี กับ อี เอ็กซ์ Skill ด้วยนะครับ ไม่งั้นถ้าเอาแต่ดูมันๆนี่เออหุ่นตายนี่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงดีแล้วล่ะครับผม และก็ อีกเรื่องที่เป็นข้อเสียจริงๆเลยคือกาชาครับ กาชาไม่ใช่ว่าเกลือบ่อยนะ อันนี้หมายถึงว่า เวลาคุณผู้ชมจะกาชาเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมได้ดูไปอะครับ เมื่อสักครู่ มันต้องกาชาแยกต่างหากระหว่างนักบินกับหุ่นยนต์นะครับผม อ่า ประมาณนี้ครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับเกม gundam U.C. Engage นะครับ เอาเป็นว่าใครที่เป็นแฟน Gundam เนี่ยก็สามารถโหลดมาเล่นได้เลยนะครับผม แต่ว่ากันดั้มที่มานี่จะเป็นกันดั้มจากโลก ยู ซี Only นะครับ โอเค ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับรายการเมาส์มอยเกมตามใจฉัน รีวิวหลังเล่นโดยสังเขปเกม gundam U.C. engage นะครับ และก็สิ่งที่ผมได้รีวิวไปและพูดไปทั้งหมดนี้ล้วนแล้วเป็นความเห็นส่วนตัวผมล้วนๆนะครับ ผิดพลาดประการใดๆก็ขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับ อย่าลืมฝากติดตามกด Subscribe ช่องผมกันด้วยนะครับผม ไปแล้วจ้า สวัสดีครับ